ไม่เดินด้วยฟิก ฟิกเดินสิลูก <laughs> หนูจะแหลกทำไมลูก อ่ะ กูเจอ monster อีกแล้วอ่ะ กูเหนื่อยนะเว้ยที่จะสู้กับแม่งอ่ะ แค่กูจำอีตรง puzzle เมื่อกี้กูก็เหนื่อยแล้วอะ กูมันความซ้ำจันอ่ะ กูไม่รู้ บ๊ายบาย คุณจะไม่โผล่มาแล้วใช่ไหม เราจะข้ามบทสนทนาเพราะเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แซด แซดไหมล่ะ สาม สี่ สี่ปุ๊บ ขึ้นหนึ่ง เอ้ย ไปต่อ เท่าไหร่วะ ลงมา เออ <laughs> แล้วทำไมอ่ะ ขอเหตุผลที่ชัดเจนกับคำว่านูบได้ไหมเราพัน <laughs> กูว่าถ้ากูแบบ ถ้าทำไมอ่ะ ทำไมกูจำมาแล้ว พันก็บอกว่า แต่มึงก็จะตอบมาว่า นูบไง กูรู้เลยอ่ะ <laughs> มันต่างกันตรงไหนวะ มึงบอกกูเลย เออ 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 โอเค โอเค น่ะ กูเจอ topic อีกแล้ว <laughs> ลาก่อน <sighs> Good luck ไปค่ะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง ไปได้แล้วพัน เย้ ผ่านแล้ว <laughs> ผ่านแล้ว ความภูมิใจสุดๆ และอันนี้ต้องทำไงต่อนะ ดันทัดมี Why ไม่รู้กูกดมึงแล้วอะ กูต้องทำยังไงกับไอหินเฮนี่ I gonna lock you over <laughs> ไม่ ไม่ เอาไป ตึบตึดือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูกดผิด หินปีศาจ I gonna lock you over ตึบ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 เอื้อ แล้วทำไมกูต้องวิ่งเข้าไปหาไอ้โดนเนี่ยมันเลือดลดด้วยวะ เออ เมื่อกี้กูวิ่งเข้าไปหาหินแล้วเลือดมันก็ลด ไม่รู้ <laughs> พวกเราก็พร้อมชี้แจงแถลงไข เพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย เพื่อปกป้องสันติภาพของพวกเรา จุด save จุด save เออ Determination แล้วคราวนี้ต้องไปทางไหนอ่ะ ว่ามีอะไร เย่ เรามาเจอลูกอม หยิบมา ไปแล้วแล้วก่อน อันเดียวพอ ไม่โลภมาก เชดฟอวิช่วย เย่ ไปละ อุ้ยตกใจทอเลี้ยวมากเลยอะนางแบบตาแดงๆอะ Hello my child I'm ทอเลี้ยว ฉันผู้ดูแลเรือนแห่งนี้ฮึม คุเธอ เธอดูน่ารักมากเลยนะ ไม่ ไม่นะ Hey so long ชีหายแล้วฟาวี่บอก กูโผล่มาทำไมเนี่ย กูไปได้ไหม บอกให้ไปที่บ้านด้วย บีเซฟ นั่นมันไม่ดีเลยนะ นั่นมันไม่ดีเลยนะ เราควรจะไปต่อ จุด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  จุดเทวเท เธอฆ่าทุกคนด้วย ไม่นะทอเรียว เธอเปลี่ยนไป โอ้คุณแม่ นั่นมัน The Nurse เราจะไม่มานั่งแปลอังกฤษให้ใครเห็นนะคะ เพราะเรานูบมากเรื่องนี้ เราจะเล่นแบบ จินตนาการ สตอรี่และเนื้อเรื่อง ไปเอง เชื่อจูเซฟ เออ ชีต อุ้ย Napstablook น่ากลัวมากเลยอ่ะ ไม่เอา Napstablook ที่น่ารักของเราคืนมา <laughs> อุ้ยแต่แบบนี้ดูน่ารักอยู่นะ เหรอมั้ง แต่บุ๊กต้องทำยังไงอ่อย Napstablook ใช่ไหม I kill you No Napstablook ไม่ เออเออ ไม่เอาดิไม่ฆ่าเรา โอ้ย อ่อย Napstablook ค่ะ แนบโกรธอ่ะแนบโกรธอ่ะ แนบโกรธหนูอ่ะ เลือดกูเหลือ8แล้วพัน I really don't get โอ้โหเต็มเต็มบ้องหน้าเลยมัน ไม่พอเลือดกูเหลือ2ช่วยด้วย <laughs> กูจะลองทำทุกอย่าง ไม่กูจะลองทำทุกอย่าง มันจะแปะเออ This is my ความนูบของกูเอง <laughs> ไม่ เรายังจะมี determination ของฟิกอยู่ determination ของเราด้วย เราจะไปต่อ ด้วยความนูบที่มีอยู่ ว่าไงแนปแท็กบุ๊ก แนปแท็กบุ๊กนี่ต้องทำยังไงถึงจะหายเว้ย ไม่เอา โดนเต็มเต็มบ้องอีกก็กู อ่า เออเออเออดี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  เออเลือดเหลือ11ภายในการโจมตีครั้งเดียวของแนปแท็กบุ๊ก โอ้ยเลือดเหลือ8อีกแล้ว โอ้ยเลือดเหลือ5ตายอีกแล้วอะ ตายอีกแล้วอะ ตายเพราะหนามตายเพราะหนาม4ครั้งตายเพราะแนปแต่บุ๊ก2ครั้ง ทำไมอะ determination เริ่มหมด ไม่เอายังจะไปต่อ แต่นะเสร็จบุ๊กแบบหยุดนอนอย่างเงี้ยแม่งน่ากลัว แต่พอเข้าไปดูจริงๆแม่งไม่น่ากลัวนะ เนี่ยมองแบบเนี้ยไม่น่ากลัว เดี๋ยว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 ทำไมอันนี้มันเยอะจัง โอ๊ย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 บุ๊ก <laughs> อะไร Stop กูรู้ละ โอ้อีนี่โจมตีไวขึ้น อีนี่โจมตีไวขึ้นนะนายจ๋า ไม่ อีนี่จะทำร้ายเราไม่ได้ เรารู้วิธีแล้ว เชี่ยมีด Do you like this? No. เอ้ย เธอต้องตายให้พี่ถึงจะถูกต้อง โอ้ยเย่สแปร์ได้แล้ว You won. โอ้ยเธอนับสแปร์บุ๊กตอนสุดท้ายน่ากลัวจัง ไม่เป็นไร แนบหายแล้ว แนบ จริงอะ ไม่ ทำไมมันไม่มีอะไรเลย ตังค์ไม่พอ จบแล้วเหรอ หนูยังเล่นไม่จุเลยอะ เออ จบก็จบอะ วันนี้ความนูบของเราก็เต็มไปด้วยการตายด้วยหนาม4ครั้ง ตายด้วยแนปสเต็ปบุ๊กถึง2ครั้ง กูไปเจอแซน กูคงไม่ละสัก100รอบอย่างเงี้ยมั้ง